สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่น้อยจะทำอะไรให้ลูกกิน วันนี้จะให้ลูกกินอาหารอีสาน <coughs> พี่น้อยแช่ข้าวเหนียวไปแต่เมื่อคืนนี่จ้ะ นิ่ม นิ่มแล้วนิ่มแล้ว แล้วก็หมักไก่ไว้ หมักไก่ไปตั้งแต่เมื่อคืน <coughs> หมักข้ามคืนเลยพี่น้อย <laughs> เพื่อความอร่อยเข้มข้นเข้าถึงเนื้อถึงกระดูก อันนี้ก็หมักไก่แบบไทยๆเลยจ้ะเฮ็ดแบบไทยๆ มีไอ้กระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทย พริกไทยดำ แล้วพี่น้อยใส่ไอ้พริกแห้งไปนำเลยพี่น้อง ใส่พริกแห้งไปด้วย2 เม็ด เพื่อความเผ็ดนิดๆ ให้ลูกกินเผ็ด ให้ลูกหัดกินเผ็ดนำจ้ะ จักหน่อยอันไปเมืองไทยสิได้กินอันอาหารรสไอ้จัดๆได้รสเผ็ดๆได้เนาะบ่แม่นรสจัดๆดอก จัดไปเขาก็กินบ่ได้ แต่ว่าสิพาเขาไปเที่ยวเมืองไทย ตอนนี้ต้องหัดให้กินอาหารที่มีรสเผ็ดๆจักหน่อย เพื่อความเคยชินของลำไส้ <laughs> ข้าวเหนียวพี่น้อยก็จะนึ่งในหม้อหุงข้าวเด้อพี่น้อง พี่น้อยที่มีหม้อหุงข้าวแล้วเขาหม้อหุงข้าวเขาสิมีอันนี้ให้เนาะ ทุกครั้งที่ซื้อหม้อหุงข้าวเขาสิมีอันนี้ให้สำหรับนึ่งต้มอิหยังทุกอย่าง เนี่ยก็จะเอาตาข่ายผ้าที่เป็นไอ้ตาข่ายวางข้างบน ก็จะนึ่งไปแบบนี้ นึ่งอันก็บ่ได้หลายดอกนึ่งเทื่อละน้อย อันใดอันที่มันสุกแล้วก็เอาออกมาใส่ออกมาให้มันระบายความร้อนแล้วก็นึ่งจนกว่าจะหมดเพราะว่ามันนึ่งเทื่อเดียวบ่หมดเนาะพี่น้อยนึ่งหลาย นี่พี่น้อยสิเฮ็ดหลายจักหน่อย เพราะว่าหยังว่าติสิเฮ็ดเอาใส่ช่องแข็งเอาไว้นำใส่ช่องฟรีซเอาไว้ถ้ากินนำหั้นนะ นี่เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาไปคลุกแป้ง คลุกแป้งทอดกรอบจักหน่อย เพื่อให้มันมีสีสวยงามเนาะแล้วก็จั่งสิทอด นี่คือข้าวเหนียวที่พี่น้อยกินนึ่งในหม้อหุงข้าวเลยจ้ะ แล้วก็จะเอาใส่ไปจั่งซี้นะ ก็จะเอานิ้วจิ้มดีป่ะจิ้มให้เม็ดฮู้ๆสิเพื่อให้ไอ้น้ำมันไอ้ระอุขึ้นมา พอมันสุกเขาก็เทออกแล้วก็เอาอันใหม่ใส่ไปจั่งซี้นึ่งไปจั่งซี้จ้ะ ที่เหลือก็รอคิวต่อไป ข้าวเหนียวไก่ทอดก็ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง พี่น้อยทอดไก่ ทอดออกมาแล้วก็เอามาใส่ในกระทะไว้จั่งซี้ มันสิมีเครื่องเทศ ไอ้รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะมันก็สิกรอบๆเกรียมๆพวกเครื่องเทศ เห็นแล้วก็จะว่าจะกินเด้อว่าสิบ่กินดอกจ้ะเดี๋ยวสิเคลียร์ออกเนาะ เพราะว่าสูตรนี้มันมีน้ำตาลนำอะนะมันก็เลยไหม้เร็ว ใส่น้ำตาลไปนำ สำหรับข้าวเหนียวก็ ข้าวเหนียวพี่น้อยนึ่งในหม้อหุงข้าว นุ่มนิ่ม เห็นแล้วก็หิวข้าวพี่น้อง นี่รอบสุดท้าย นึ่งทั้งหมด3รอบ นึ่งอยู่เทื่อละน้อยเพราะว่า มันไอ้ หม้อมันน้อยเนาะ ของโปรดลูกๆพี่น้อยชิมไปแล้วล่ะไก่ รสชาติโอเคได้ดังใจแต่สิเฮ็ดนั่นพริกป่นน้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็ เอาไปจิ้ม สำหรับลูกพี่น้อยมันก็สิกินกับไอ้น้ำจิ้มไก่แล้วก็ข้าวเหนียว เนี่ยพี่น้องเป็นตากินบ่ <coughs> เฮ็ดอย่างหลายเลยพี่น้อง นี่แหละจ้ะ สำหรับอาหารวันหยุดมื้อนี้ ของโปรดเด็กน้อยของโปรดลูกๆพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพ้อกันว่าคลิปหน้าจะมีอิหยังก่อนเนาะ บ่หรูหราฟูฟ้าว่าเป็นตาเบิ่งก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยจักสิหาหยังมาลงให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกฝนรินคือเก่าแล้วจ้ะ ฟ้ามืดฟ้ามัว ทางใดเป็นจั่งใดแหน่ ทางนี้ก็เป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า